ลากผ่านเลยนะครับ โอ้เป็นมีดใช้งานแต่ความคมนี่ก็โอเคเลยนะครับ เล่มนี้นะครับไม่มีฝักนะครับเพราะว่าไม่ใช่มีดพกนะครับ แล้วก็ไม่น่าพกเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะมันยาวมากนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับเป็นมีดหัวตัดอรัญญิกครับเป็นมีดหัวตัดมีดดายหญ้ายาวเลยครับที่บางท่านหลายๆคนถามหามาว่าผมอยากได้มีดแบบว่าใช้งานในสวนในไร่ไม่ต้องมีฝักไม่ต้องสวยงามเอาไว้เน้นใช้งานเลยนะครับก็เป็นทรงนี้เลยครับมีดหัวตัดนี้นะครับราคาไม่แพงครับรุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิกครับที่เราเห็นกันมาเนิ่นนานเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวมีดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำไปทีละส่วนนะครับ ในส่วนของมีดหัวตัดตัวนี้นะครับ วัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับเหล็กบาเลื่อยตัดหินนะครับเอามาขึ้นตีเจียเป็นรูปนี้นะครับนี่นะครับใช้ในการหวดตัดหญ้าตัดไม้ตัดกิ่งไผ่ได้ดีครับยาวถนัดมือหลายๆท่านเลยนะครับความยาวของในส่วนของใบมีดครับอยู่ที่ 17.5 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วนะครับสันมีดหนาอยู่ที่ 4.5 มิลนะครับ ตัวมีดก็อาจจะมีริ้วรอยมีอะไรเล็กน้อยบ้างนะครับเป็นงานทำมือจากอรัญญิกอยุธยาครับงานทำมืองาน ไทยทำงานชาวบ้านนะครับมีอาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆครับแต่รับรองได้เลยครับว่าถ้าซื้อจากแชมป์ขายมีดได้ของดีและคมแน่นอนไม่ใช่ของใช้งานแล้วแน่นอนครับอย่างการแรปพลาสติกห่ออย่างสวยงามนี่เลยนะครับนี่ครับอรัญญิกแท้คมพิเศษนี่นะครับด้ามนะครับก็จะเป็นการออกนะครับเป็นการออกระหว่างตัวใบกับตัวด้ามนะครับเป็นด้ามบ้องนะครับท่านใดครับเอาไปต่อด้ามให้ยาวขึ้นก็ได้นะครับแต่จากนี้ก็ถนัดไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นหลุดหักเลยครับเพราะว่าเป็นด้ามที่ออกนะครับผม นี่นะครับจับถนัดมือครับสามารถใช้งานสารพัดประโยชน์หวดตัดอะไรต่างๆนะครับตัดไม้ได้ตัดไม้ใหญ่พอได้อยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตัดไม้ใหญ่แล้วมากครับเพราะตัวนี้ก็เหมาะกับใช้งานฟันถางอะไรมากกว่าครับเหมาะกับการหวดหญ้าเลยนะครับตัวนี้ก็ สวยงามเลยนะครับเนี่ยมีการทำสีสองสีทูโทนมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคมของมีดรุ่นนี้ครับว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคมของตัวมีดกันนะครับว่าความคมคมแค่ไหนครับตัวนี้เป็นมีดใช้งานนะครับความคมก็อาจจะไม่ได้คมกริบมากนะครับแต่ก็สามารถใช้งานหวดหญ้าตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้อะไรได้ครับเรามาลองปัดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับผมจะลากผ่านเลยนะครับ โอ้เป็นมีดใช้งานแต่ความคมนี่ก็โอเคเลยนะครับ นี่ครับปาดกรีดได้ง่ายเลยนะครับนี่ครับเหมาะกับการใช้งานนะครับดายหญ้าเข้าไร่เข้าสวนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเสียวมือจริงๆเลยครับอยู่ใกล้มือมากครับเนี่ย นี่ครับ อีกทีนะครับ คมอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะครับสำหรับมีดใช้งานเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปแล้วจะแจ้งราคาให้ทราบท้ายคลิปเลยนะครับ โอเคครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีดดายหญ้าหัวตัดอรัญญิกรุ่นนี้นะครับว่ามีดนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับทุกๆท่านนะครับที่เอาไว้ใช้ ติดบ้านไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนเข้าป่าตัดต้นไม้ตัดกิ่งไผ่ดายหญ้าอะไรนี่เหมาะเลยครับเป็นมีดดายหญ้าที่ออกแบบมาเพื่อการดายหญ้าและตัดโดยเฉพาะเลยนะครับเล่มนี้นะครับไม่มีฝักนะครับเพราะว่าไม่ใช่มีดพกนะครับแล้วก็ไม่น่าพกเท่าไหร่เลยครับเพราะมันยาวมากนะครับเหมาะแก่การเอาไว้ติดบ้านเข้าป่าเข้าสวนไว้ใช้งานต่างๆครับไม่แนะนำให้ติดรถเลยนะครับเพราะว่ามันยาวมากนะครับบางทีท่านเจ้าหน้าที่เจอเขาอาจจะมองว่าเรามีเจตนาไม่ดีได้นะครับสนนราคานะครับเล่มนี้เพียง250 บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับ โดยราคาขนาดนี้ได้มีดดีๆอย่างนี้นะครับคุ้มค่าราคาไม่แพงสามารถใช้งานได้จริงครับส่วนตัวผมก็มีไว้ใช้ดายหญ้าตัดต้นไม้ตัดอะไรที่บ้านอยู่นะครับใช้งานได้คงทนใช้หลายปีก็ยังดีอยู่นะครับสำหรับท่านใดครับสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจแชมป์ไนท์ช็อปนะครับและเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับ